กลับเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ ช่วงนี้ใหม่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปกราบพระที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ที่นั่นนะคะ มีพระนอนองค์ใหญ่มากค่ะ แล้วก็ไปติดตามประวัติของหลวงพ่อหาย ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันอย่างมากค่ะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน มากราบพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ นอกจากเราจะได้มากราบพระนอนองค์ใหญ่กันแล้วนะคะ วันนี้เรายังพาคุณผู้ชมมาทราบประวัติหลวงพ่อหาย พระปางเปิดโลกที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีค่ะ กราบขอความเมตตาพระอาจารย์ค่ะ ได้เล่าประวัติความเป็นมาหลวงพ่อหายวัดน่วมกานนท์ค่ะ ว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างค่ะ
มีสองผัวเมียซึ่งเป็นพี่ชายของนักร้องดังนะ
ค่ะ
ที่เป็นลูกศิษย์ที่นี่อยู่ก็เอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้โดยที่ความคุ้นเคยกันรู้จักสนิทสนมกันเป็นลูกศิษย์กันก็เลยรับฝากเอาไว้เขาบอกว่าตอนนี้กำลังถมที่จะปลูกบ้านถ้าปลูกบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาพระองค์เนี้ยกลับไปบูชาอยู่มาประมาณสักเดือนหนึ่งปัญญาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาป่วยกระทันหันหมอบอกว่าเป็นโรคลิ่มเลือดอุดตัน
ค่ะ ค่ะ
จะต้องผ่าตัดด่วนอาตมาก็เลยนั่งพิจารณาดูแล้วก็ มองไปมองมาก็นึกถึงพระองค์นี้ว่าเอถ้าเราถวายพระนี้ให้เป็นของพระศาสนาน่าจะบุญกุศลอะไรเราก็คิดไปเรื่อยก็เลยบอกภรรยาเขาว่าพระที่ฝากไว้เนี่ยถวายเป็นของพระพุทธศาสนาเผื่อบุญกุศลอันนี้จะได้ช่วยภรรยาเขาบอกว่าต้องถามสามีเขาก่อน
ค่ะ
แต่ก็ยังมีสติอยู่ภรรยาก็เลยไปกระซิบข้างหูว่าอาจารย์เขาบอกว่าให้ถวายพระที่ฝากไว้อะ
ค่ะ
ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสามีเขาก็ยักหน้าเขาก็เลยโทรมาบอกแต่มาก็เลยบอกว่าก็ขอโมทนาสาธุก็ให้บุญกุศลนั้นเนี่ยต้องช่วยรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเขาก็ขับรถจากทับกระดานมาวัดน่วม
ค่ะ
ก็มาถวายเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะพระที่ถวายเนี่ยจะตั้งชื่อให้เป็นนิมิตหมายกับเราที่ดีคือให้ตั้งชื่อพ่อหาย
ค่ะ
จนอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศหนฟันธงก็มาคุย คุยไปคุยมาก็เห็นชื่อแปลกเหมือนกันก็ถามว่าอาจารย์ทำไมถึงชื่อหลวงพ่อหายอาตมาก็เล่าตั้งแต่ต้นให้เขาฟังเขาก็เลยลง
ค่ะ
YouTube บอกว่าใครที่ป่วยที่เป็นโรคที่รักษาไม่หายก็มาอธิษฐานแล้วก็เอาน้ำมนต์ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เลยเริ่มรู้จักหลวงพ่อหายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ ค่ะ
ศรัทธาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจของใครได้ แล้วแต่บุญกุศลของใครที่สร้างถ้ามันเป็นโรคเวรโรคกรรมที่รักษาไม่หายที่เขาป่วยเขาอะไรแล้วสามารถที่มาบนบานแล้วเขาหายอันนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สอนให้งมงายสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผล
ค่ะ ค่ะ